สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Uncle Paul จะได้นำเสนอหัวข้อ ภูมิคุ้มกันหมู่ หรือ Herd Immunity ครับผม ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของคำว่าภูมิคุ้มกันหมู่กันก่อนว่ามันคืออะไร ภูมิคุ้มกันหมู่คือภาวะที่ประชากรส่วนมากของสังคม มีภูมิคุ้มกันโรคโดยคิดเป็นสัดส่วนจำนวนคนที่สูงมากพอ จนช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตได้ ไม่ว่าภูมิคุ้มกันนั้นจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อหายจากโรคนั้น หรือเกิดจากการรณรงค์ฉีดวัคซีนครั้งใหญ่ก็ตาม ทีนี้คำถามก็จะมีอยู่ว่า แล้วภูมิคุ้มกันจะอยู่กับเรานานไหม นั่นคือเครื่องหมาย question mark เครื่องหมายความถามว่าคนที่เป็นโควิดแล้วหายแล้ว มีภูมิคุ้มกันแล้ว แล้วภูมิคุ้มกันนั้นจะอยู่กับเรานานไหม นั่นคือภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ทีนี้ ในเมื่อคนเราเกิดความไม่แน่ใจว่าภูมิคุ้มกันนั้นจะอยู่กับเรานานไหมหรือไม่นาน มันก็จะเกิดความเสี่ยง อย่างสมมุติว่าถ้ามันอยู่กับเราแค่ 3 เดือน หลังจากนั้น บุคคลเหล่านั้นก็ยังสามารถที่จะได้รับเชื้อและก็โอกาสที่จะติดซ้ำอีก ดังนั้นจึงมีการฉีดวัคซีน เพื่อยับยั้งการระบาดของโรคไม่ให้เกิดการแพร่กระจายและรวดเร็วเกินไป ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าเขาปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หมายถึงว่า ปล่อยให้มีการระบาดทั่วไปเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมันจะเกิดผลอย่างไร แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วผมมีความคิดว่ามันจะเอาไม่อยู่ แล้วมันจะเกิดการสูญเสียจำนวนที่มาก นั่นคือการปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้เกิดการสูญเสียหรือเกิดการตายมากนั้น มันก็จะต้องอาศัยวัคซีนมาเพื่อที่จะยับยั้งการแพร่ระบาดครั้งนี้ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่สังคมเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็วที่สุด แต่ทีนี้คำถามก็ยังมีต่อไปว่า แล้วจะมีวัคซีน เพียงพอกับจำนวนความต้องการในสังคมหรือไม่ นั่นก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง เป็นอีก question mark หนึ่งที่โลกนี้ก็กำลังรอคำตอบอยู่นะครับผม ทีนี้เรามาดูว่าหลังจากที่เกิดโรคอุบัติใหม่โควิด-19 มาระยะหนึ่งแล้ว คือโควิด-19 มันก็คงระบาดมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว เพียงแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเริ่มต้น การระบาดจริงๆ มันเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์ของปี 2020 เราจะมาดูว่ามีประเทศไหน 10 ประเทศ ที่มีโอกาสที่จะถึงจุดภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็วกว่าประเทศอื่นๆ ในที่นี้ผมขอนำเสนอจำนวน 10 ประเทศนะครับผม ประเทศที่ 1 ที่ผมจะกล่าวถึงก็คือประเทศอิสราเอล ซึ่งเขาได้ฉีดวัคซีนครบจำนวน 2 โดสให้กับประชากรของเขาแล้ว ในอัตราส่วน 58.8% นี่คือประชากรที่ได้รับจำนวน 2 โดสแล้ว ประเทศที่ 2 คือประเทศชิลีครับผม อยู่ทางภูมิภาคอเมริกาใต้ ประเทศนี้ก็ได้ฉีดไปแล้ว คนที่ได้รับวัคซีนครบ 2 โดสมีจำนวน 37.7% ประเทศที่ 3 ก็คือประเทศบาห์เรน แถบตะวันออกกลาง ประเทศนี้ได้รับวัคซีนไปแล้วครบ 2 โดสจำนวน 35.4% ส่วนประเทศที่ 4 ก็คือสหรัฐอเมริกา ก็มีการรณรงค์เป็นอย่างมากหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเข้ามารับตำแหน่ง จนปัจจุบันนี้จะเห็นว่าอเมริกาได้ฉีดให้กับประชากรของเขาครบจำนวน 2 โดสแล้วเป็นจำนวน 34.9% ครับผม ประเทศที่ 5 อยู่ในยุโรปคือประเทศฮังการี ประเทศนี้ก็ฉีดไปแล้วครบ 2 โดสจำนวน 26.9% ส่วนประเทศที่ 6 ก็คือสหราชอาณาจักร รับวัคซีนครบ 2 โดสไปแล้วจำนวน 26.6% ประเทศที่ 7 คือประเทศเซอร์เบีย ประเทศนี้ก็รับวัคซีนครบไปแล้ว 2 โดสจำนวน 24.4% ประเทศที่ 8 คือประเทศตุรกี ตุรกีนี้จะอยู่ ระหว่างเอเชียกับยุโรป บางอย่างถ้าตามพื้นที่หรือตามภูมิศาสตร์ก็จะอยู่ทางเอเชีย แต่ส่วนใหญ่ประเทศตุรกี มักจะมี ปฏิสัมพันธ์ส่วนใหญ่กับทางยุโรปมากกว่า ประเทศตุรกีก็ฉีดครบ 2 โดสไปแล้ว 12.5% ประเทศที่ 9 คือประเทศฝรั่งเศส ฉีดครบ 2 โดสไปแล้วจำนวน 12.5% ครับผม ส่วนประเทศสุดท้ายที่ผมจะกล่าวถึง คือประเทศ แอฟริกาเหนือ นั่นคือ ประเทศโมร็อกโกครับผม ฉีดครบ 2 โดสให้กับประชากรของเขาไปแล้วจำนวน 12% นั่น มันเป็นเครื่องการันตีว่า ประเทศที่ผมกล่าวมาแล้วทั้ง 10 ประเทศนี้ จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ประเทศจะเกิด Herd Immunity ได้ เร็วก่อนเพื่อน แล้วผลดีของมันคืออะไร ก็คือประเทศเหล่านี้ก็จะกลับมาสู่ วังวนของธุรกิจหรือ การใช้ชีวิต แบบก่อน ได้ก่อนประเทศอื่น ถึงแม้จะไม่ 100% แต่อย่างไรก็ตามก็จะมีการ มีอิสระกว่า ก็คือ อาจจะไม่ต้องใช้มาสก์แล้ว หรือว่าจะใช้มาสก์ ในบางที่เท่านั้น ข้อดีมันมหาศาลครับผม ธุรกิจก็จะตามมา การบริโภคก็จะตามมา การท่องเที่ยวก็จะตามมา ดังนั้นเราจะเห็นว่า ถ้า ไม่ทำวัคซีนขึ้นมาเพื่อให้เกิด Herd Immunity เนี่ย สังคมมนุษย์ หรือประเทศ ในโลกนี้ มันจะเกิด การสูญเสียอย่างมหาศาล นี่มันไม่เพียงการสูญเสียเพียงแค่ชีวิต ของมวลมนุษย์เท่านั้น แต่มันจะนำพามาซึ่ง ความล่มสลายของธุรกิจ ต่างๆตามมาอีกเยอะ นั่นคือ ทุกคนต้องตระหนักถึงว่า ถ้าตราบใดที่ยังไม่เร่งฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ก็จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าพอสมควรสำหรับคนที่จะต้องสูญเสียชีวิตในระหว่างที่รอวัคซีน และก็ธุรกิจก็ต้องล้มระเนระนาดเหมือนกัน ธุรกิจใหญ่ๆก็ล้มไปหลายธุรกิจเหมือนกันในโลกนี้ ดังนั้นจึงภาวนาว่าขอให้เกิดปาฏิหาริย์มีวัคซีนมาช่วยชีวิตมนุษย์ให้เร็วที่สุด ผมไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนอะไรก็ได้ขอให้มันมีมาตรฐานที่เกินมาตรฐานที่สามารถรองรับได้ ก็มาช่วยชีวิตมนุษย์ให้ดำรงคงอยู่ ให้ใช้ชีวิตเหมือนแต่ก่อน ให้มวลมนุษยชาติสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนดั่งแต่ก่อน ไม่ต้องมีข้อจำกัดตามที่พวกเราได้รับในภาวะโควิด-19 ที่มันระบาดครั้งนี้ มันเป็นภาวะที่แบบไม่พึงประสงค์ ดังนั้น ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพที่แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ วันนี้ Uncle Paul สัพเพเหระ ก็คงขอจบเรื่อง Herd Immunity ภูมิคุ้มกันหมู่แต่เพียงเท่านี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Uncle Paul ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม